สวัสดีครับผมมา Snow Wolf นะครับมา ก็สักพักนะครับ <laughs> ก็สักระยะแล้วก็คือตอนนี้เป็นราคาเก่าด้วยนะไงสนใจด้วยนะฮะและถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อนะครับถ้าเป็นราคาใหม่ก็จะแพงขึ้นนะครับก็ตามนั้นผมชั่งน้ำหนักให้ก่อนฮะ ก็แล้วแต่ลูกค้าเนาะนี่เรามีโปรแถมพร้อมเล่นนะฮะเป็นแบบไม่ไม่ใช้ไฟฟ้ากับแก๊สฮะโอ้โหสุดยอด
ไม่เปิด
ลืมกดนะฮะโอ้โหลืมเปิดนะฮะตอนนี้เริ่มเริ่มลงลงลืมนะฮะ <laughs> อายุหนุ่มแต่งเพลง หนุ่มเหนือเรือน้อยนะครับตอนนี้นำปากกา
สามศูนย์สี่ศูนย์
โอเคนะครับกระพริบไปกระพริบมา ก็ไม่ว่ากันนะครับนมเนื้อเรือน้อย <laughs> ที่โปรโมชั่นก็บอกไปก่อนฮะราคาน่าจะไม่แพงฮะถูกมากถ้าสนใจเอาไว้เล่นในสนามได้ดีมากราคาอยู่ที่ ห้าพันหกร้อย เองนะครับผม นะครับเนาะเพราะว่าราคาเดิมนะเราไม่ได้คิดไม่ได้เพิ่มนะฮะวันนี้จะมีกล้องแถมให้มีขากล้องให้จับเลยนะฮะกล้องก็พอใช้ได้นะครับเสียก็เห็นชัดดีครับโอเคนะครับตัวปืนเดี๋ยวผมเปิดดูเออตัวกล่องตัวกล่องก็จะมีอะไรบ้างเนาะอ่าก็คงจะมีตัวกล่อง ไม่ตกโอ้ magazine มานะครับอยู่ในนี้ครับ magazine เขาเหมาะด้วยนะฮะสุดยอดนี่ครับ คู่มือใหญ่มากโต เริ่มยาวเลยนะฮะของ Snow Wolf นี่สุดยอดอยู่แล้ว ฮะคู่มือสุดยอดนะฮะ Snow Wolf ไม่ว่ากันเลยนะฮะมี speed loader ให้ด้วย นะครับ loader ฮะ โอ้ถือว่าไม่แพงเลยนะฮะมีลูกให้กระจิริตเราแถมให้ สองพัน นัดโปรพิเศษให้อีกนะฮะเอาเป็น สองพันห้าร้อย นัดนะครับผมรุ่นมาตรฐานเนาะ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมแล้วก็เป้าสิบแผ่นไม่ซ้อมมือนะฮะอันนี้ก็เป็น ราง โอ้ magazine มีสองอันด้วยนะฮะโอ้โหสุดยอดให้ไปเลยนะครับผม เจ๋งฮะคุ้มค่ามากราคาเพียง ห้าพันหกร้อย เองนะฮะ ใช่ไหมฮะห้าพันหกร้อย พร้อมส่งด้วยนะครับ ถ้<laughs> าส่งกระบอกใหญ่ก็จะหลายตังค์อยู่โอเคนะครับผมทำการทดสอบยิงกัน ครับผม อ่าอันนี้ก็ใส่ลูกไปแบบ จะต้องใช้หัว ใส่ด้วยนะฮะประมาณนี้ เอออะไร
หัวมันอยู่นั่น
ฮะหัวอะไร อ้อโอ้โห อันนี้มันอันนี้มันของของอันนี้ครับมันตกมานะครับใส่ไปตรงนี้แล้วกัน เป็นของอันนี้นะฮะเขาต้องมีให้ด้วยนะครับมันตกมานะครับแล้วก็ ดีนะครับที่ ช่างกล้องบอก ครับมันต้องใช้หัวด้วยงั้นมันจะใส่ลำบาก ครับ น่าสนใจนะครับรุ่นไหนถูกใจจากร้านเราทั้งโปรโมชั่นทั้งราคา รีบสั่งซื้อนะครับช้าหมดนะครับไม่มีนะครับบางทีราคาถูกๆก็หายากอยู่ นะครับ สวัสดีครับอันนี้ก็ Snow Wolf นะครับโอ้มันต้องเลื่อนล็อก นะครับต้องเลื่อนล็อกนะฮะท่านผู้ชม ครับนี่ผมก็ลืมไป ไม่ได้เล่นฮะคือเราไม่ได้ทำในรีวิว ยอมรับว่ามันเป็น เป็นส่วนใหญ่เนี่ยกดไปนะฮะตามนี้เนาะนะฮะโอ้งานเขาดีครับ Snow Wolf นี่เชื่อถือได้ครับรับประกันได้ไม่เหมือนยี่ห้ออื่น ไม่ใช่ว่าไม่ดีเนาะแต่ก็จะคุณภาพดีกว่ายี่ห้อต่างๆมากนะฮะมันจะไม่ดันลูกนะฮะ มันจะล็อกอ่าปลดมาแล้วครับเห็นไหมอ่าตรงนี้มันจะดันลูกเวลาเรายิงไปรู้สึกยิงดีด้วยนะครับ smooth ด้วยนะเล่นเหมาะเล่นในสนามฮะเพราะว่าถ้าเป็น Kar เก้าแปดของดัมเบลนะมันคัดปลอกก็จริงนะฮะเข้านะครับโอเคนะครับ นี่เราเปิดกล้องมาดูได้ฮะ ตอนนั้นจะคัดปลอกมันจะเล่นแบบสนามยิงกันเยอะๆไม่ได้นะฮะนี่มันใส่ลูกเห็นไหมเยอะมีสอง magazine ด้วยน่าน่าสะสมน่าน่าโอเคนะผมทำการทดสอบความแรงด้วยนะผมพอยิงเป้ากัน โอ้โหแรงมากเลย นี่นะครับผมว่ามันดีตรงนี้แหละ Snow Wolf งานเขาดีจริงฮะ ดีจริงบอกต่อนะครับเราไม่ได้โกหกฮะ มันดีก็ว่าดีเนาะ นะครับผม ตัวกระเป๋าเนี่ย นี่เราจะยิงแบบนี้เลย ครับอ่า นี่ก็ขึ้นน้อยด้วยนะฮะคือถือว่าสุดยอดนะผมว่า นะครับ โอ้โหสี่สองเจ็ดแรงมากครับท่านผู้ชม คือมันแรงฮะคือถือว่า รุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีนะไม่ต้องห้าร้อยกว่าแต่มันแรงพุ่งแบบไกลมากสี่หนึ่งหก สี่หนึ่งห้าจุดสองเนี่ย โอเคนะผมว่าเจ๋งมากๆเลย ไงก็สั่งซื้อได้เลยนะครับผมช้าหมดนะครับนี่ราคาเก่าด้วยนะผมพูดจริงๆนะราคาใหม่ก็จะแพงผมไม่ได้สั่งมานะฮะตัวใหม่เพราะเรามีสินค้าที่เราสั่งมาก่อนหน้าอยู่แล้วเนาะเราจะไม่สั่งเพิ่มนะฮะ ตราบใดที่เราเดี๋ยวผมยิงเป้าเลยนะครับโหแม่นด้วย มีกล้องให้พร้อมด้วยนะฮะผมว่าคุ้มมากๆเลย นี่ฮะยิงได้เจ๋งเลย เนี่ยมันแรงมากครับท่านผู้ชม โคตรแรงเลย เนี่ยมันแรงอ่ะพุ่งแบบ ไม่ต้องพูดถึงอันนี้เนาะสุดยอดท่านผู้ชม โอเคนะครับผมสนใจก็ทักมาที่ร้านบีบีกันพะเยาเลย ห้าพันหกร้อย เองนะครับ เป็น Kar เก้าแปดเป็นไม้เทียมนะแต่ไม้เทียมเนี่ยสวยมากแต่พร้อมแถมพร้อมส่งฟรีด้วยแล้วก็สุดยอดได้สอง magazine ด้วยโอเคนะครับทักมาที่ร้านบีบีกันพะเยาได้นะครับ